สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2567 ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชให้เข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม ผลออก 2746 จะของปู่โคราชให้มาก็ 72 ค่ะคุณผู้ชม เข้าอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม เข้าตัวกลับนะคะ เพิ่นให้มาตัวกลับ ทุกคนก็ต้องกลับอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม บ่กลับก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ไปแล้วก็ต้องกลับนะคะคุณผู้ชม ดูให้ดีๆ ค่ะคุณผู้ชม เบิ่งให้คักค่ะ แล้วก็วิเคราะห์พิจารณาดีๆ ค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ จินตนานำมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าคิดอะไรมากค่ะ เบิ่งให้เพลินค่ะคุณผู้ชม แล้วเปรียบเทียบของเซียนอื่นด้วยนะคะคุณผู้ชม อย่าเบิ่งแต่ผู้เดียวค่ะ เพราะว่าบางทีแนวทางเพิ่นก็พาเฮาหลุด บางทีเพิ่นก็พาเฮาม่วน อย่างปู่โคราชเนี่ย เข้ามาหกงวดติดแล้วก็หลุดค่ะคุณผู้ชม หลุดแล้วก็เข้า เข้าแล้วก็หลุด หลุดแล้วก็เข้าสลับกันมาเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ให้มา 72 อย่างที่ว่าค่ะ แล้วก็ผลออก 27 ก็ถือว่าเข้าค่ะคุณผู้ชม มาตามเบิ่งมื้อนี้ค่ะ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 2 กันยายน 2567 นะคะ ว่าสิเข้าหรือสิปังสิหลุดหรือจั่งใดก็เบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม <coughs> แนวทางค่ะ เป็นแค่แนวทางค่ะ บ่ได้การันตีได้นะคะคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเปรียบเทียบใส่กับหลายๆ เซียนนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะ แนวทางนะคะ ปู่เพิ่นกะอยากให้คุณผู้ชมสมหวังล่ะค่ะ กะเฮ็ดแล้วก็ส่งมาให้เนาะค่ะคุณผู้ชม แบ่งปันมาให้ค่ะ เราจะได้บ่ต้องไปนำตีความฝันกว่าจะตีได้เนาะค่ะคุณผู้ชมนะคะ บางทีกะดวงดีกะตีความฝันเข้าแม่นเนาะค่ะ ทั้งลาวทั้งไทยค่ะ แล้วเป็นจั่งใดล่ะค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยเนาะค่ะ ทางช่องจินตนา Channel กับเข้าหลายเซียนอยู่ค่ะคุณผู้ชม เซียนสกลคนหนองหาน เอ้ย เซียนสกลคนอุดรค่ะคุณผู้ชม ก็เข้าอยู่ค่ะ 06 ค่ะ เพิ่นให้มา 0 เนาะค่ะ หลัก 0 แล้วก็ของลุงส่งนะคะ ลุงส่งก็เข้าค่ะ รัฐบาลไทย เห็นบ่ค่ะคุณผู้ชม เข้า 94 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ผู้ติดตามของลุงส่งก็จะเห็นเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยและลาวพัฒนาค่ะ ของลุงส่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะเนาะ หนึ่งระดับอยู่ค่ะคุณผู้ชม ระดับหนึ่งอยู่ค่ะนะคะ ก็ตามต่อเบิ่งค่ะคุณผู้ชม มันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ เปรียบเทียบเบิ่ง บางทีนะคะ แนวทางที่เข้ามาตรงกันหลายๆ เซียนค่ะคุณผู้ชม ก็บ่สามารถออกได้ค่ะคุณผู้ชม มันยังมีหลุดได้นะคะ ให้พิจารณาดีๆ ค่ะ ว่าบางทีมันมาตรงกัน เฮาคิดว่ามันสิ อุ้ย เลขตรงกันเลย ดังเลยจั่งซี้นะคะ เลขดังเป็นเลขอั้น เลขปิดกั้นค่ะคุณผู้ชม แล้วบางทีก็ออก บางทีก็ไม่ออกค่ะคุณผู้ชม เฮาก็เบิ่ง หาเบิ่งแหล่งที่มาดีๆ ค่ะคุณผู้ชม จั่ง อันที่บ่เป็นตาเชื่อจั่งซี้ เฮาก็เชื่อได้คือกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าบางคนไม่เชื่อ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะคะ อย่างจอมปลวกค่ะคุณผู้ชม บ่ได้เว้าให้เชื่อค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลบหลู่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็คือนานาจิตตังค่ะคุณผู้ชม บางคนเพิ่นก็บ่เชื่อเนาะค่ะ ด้วยความบังเอิญหรือเปล่าจั่งซี้ก็คิดได้ เป็นไปได้หลายทางค่ะคุณผู้ชม ทั้งทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ทางไสยศาสตร์ ทางอิหยังต่างๆ เนาะค่ะ นานาจิตตังคิดไปได้ค่ะ เพิ่นจุดธูปขอลาวพัฒนา ผู้เพิ่นขอได้เพิ่นก็ขอได้ทุกมื้อค่ะ ไปขอฮานอยเพิ่นก็ได้ทุกมื้อนะคะ ถามว่าไกลไหมจากบ้านจินตนา ไม่ไกลค่ะคุณผู้ชม 30 กว่ากิโลค่ะ แต่ว่าไปกลับนะคะคุณผู้ชม แต่มันก็ต้องไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้นนะคะ คันสิไปทุกมื้อมันก็บ่คุ้มนะคะคุณผู้ชม จินตนาบ่มีรายได้ค่ะ ไม่มีรายได้อะไรเลยค่ะคุณผู้ชม ทางยูทูบนะคะ จินตนาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แถมช่องตอนนี้ถูกปิดสร้างรายได้ค่ะคุณผู้ชม บ่เคยได้มีรายได้ค่ะ เพิ่งผ่านกฎแล้วก็นะคะ ก็บอกว่าผิดกฎนะคะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ ก็อยู่ได้เพราะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะคุณผู้ชม เห็นคุณผู้ชมเบิ่งหลาย จินตนาก็หมั่นอยากลงให้เบิ่งค่ะ แล้วก็อยากไปหาแนวทางมาให้คุณผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ เผื่อสักวันจะดีค่ะคุณผู้ชม สู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับจินตนาค่ะ เข้ามาเบิ่งทุกคลิปนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ยังมีเข้าคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ว่าชอบว่าตามเนาะค่ะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาชมมาเบิ่งนะคะ ทั้งคนเก่าและคนใหม่ค่ะ คนเดิมที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ จนถึง 4,000 กว่าคนนะคะ จินตนาก็กราบขอบพระคุณทุกๆ คนนะคะ ที่เข้ามาติดตามค่ะ เพื่อให้เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้นำค่ะคุณผู้ชม กดไลค์เพื่อที่เหมือนกับชอบวิดีโอนะคะ แล้วก็วิดีโอใหม่ก็จะขึ้นมาให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ มีเวลาจั่งเบิ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็เอาไว้ดูย้อนหลังก็ได้นะคะ คุณผู้ชมนะคะ ขอให้ดูเป็นกำลังใจกับพ่อละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เข้ามาเบิ่งแนวทางขอให้หมานให้ปังนะคะ รัฐบาลไทยและลาวพัฒนาค่ะ รัฐบาลไทยของเซียนสกลก็มาแล้วค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เข้า 06 นะคะ จินตนาก็จะลงให้ต่อค่ะ ในมื้อนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะ จะได้บ่อังกันอีกนะคะ เว้าเป็นประจำ แต่ว่าก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะคุณผู้ชม จินตนาเอ้ย เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางค่ะ ของปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชให้มาลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 2 กันยายน 2567 ค่ะ สิเป็นตัวใดนั่น สิเข้าหรือบ่เข้านั่น เบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชม พิจารณาด้วยกันนะคะ แนวทางที่ได้มาจากการคำนวณ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันที่ 2 ค่ะ กันยายน 2567 นะคะ วันที่ 2 เป็นวันจันทร์ค่ะ เดือนกันยายนเดือนที่ 9 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ปู่โคราชให้วิ่งค่ะ ลาวพัฒนานะคะ วิ่ง 0 กับ 1 ค่ะ วิ่ง 0 กับ 1 เป็นตัววิ่งตัวรูดเด่นไปที่ 0เด้อค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้น 0 ค่ะ เน้น 0 แต่ว่า 0 มีแค่ 2 คู่เด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะมี 43 49 40 ค่ะ 30 34 39 13 2 12 แล้วก็ 14 ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เอา1จะมาบอค่ะคุณผู้ชม หรือว่า 0 จะมาค่ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ปู่โคราชงวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ให้มาเข้ามาตั้งแต่ตัวเด่นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะของปูเนี่ยตัวเด่นบอหลุดหรอกค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ติดตามเนาะค่ะของปู่โคราชก็เข้า5-6งวดติดก็มีนะคะ คุณผู้ชมที่ผ่านมาเดือนที่แล้วค่ะ5-6งวดเนาะค่ะแล้วก็มาหลุดงวดนี้สิเป็นจังไดพิจารณานำกันค่ะ คุณผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดกะนำไปนะคะ คุณผู้ชมเอาไปดูค่ะ ดูให้เพลินดูให้ ม่วนค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แนวทางนะคะ เป็นลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ เอาผู้ใดเข้ามาเบิงทางช่องจินตนา Channel ก็ขอให้รวยกันแล้วกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะขอให้รวยรวยรวยไม่มีเหตุผล รวยแบบ รวยไม่คาดคิดเนาะค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ คุณผู้ชมขอให้มีความสุขในการดูค่ะงวดที่แล้วผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ปู่โคราชให้วิ่ง 2 กับ 3 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้นะคะ 71 72 73 กับเข้าไปที่ 72 นะคะ เพิ่นให้ 72 มาแต่ว่าผลออก 2 4 7ไอ้2746 ค่ะ คุณผู้ชม 3 ตัวก็ 746 นะคะ เพิ่นก็มี 7 อยู่นำค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเข้าที่ 27 นะคะ เอางวดนี้ขอให้มันให้ปังค่ะ คุณผู้ชม คลิปต่อไปก็ดูของ ปู่ 07ป่ะค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ของเซียนหลาย ๆ เซียนค่ะเซียนอุดรเซียนอาย ของมาดามคำนวณยังไม่มาค่ะ คุณผู้ชมของอาจารย์ยอดก็ยังไม่มานะคะ ปกติอาจารย์ยอดส่งยังมาขึ้นค่ะ แต่คลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆร่ำๆรวยๆโชคดีโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ